LuiTookRai ไปทุกสวนช่วงนี้ เรามาศึกษาเทคนิคการปรับสูตร และรายละเอียดการใช้ปุ๋ย Giffarine เพื่อเพิ่มผลผลิตของมันฝรั่ง กูรูผู้รู้ทุกเรื่องของเราก็นี่เลยครับ ดร.นารีสุทธปรีดา
ช่วงนี้เรามาเจาะลึกถึงผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรกันนะคะผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของ Giffarine เนี่ยเราจะเกริ่นเลยว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทางใบ เพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องมีสารจับใบ หรือเขาเรียกว่าสารเสริมประสิทธิภาพนะคะ สารเสริมประสิทธิภาพของ Giffarine เราจะมีอยู่ 2 ตัวด้วยกัน ใช้ชื่อการค้าว่าเกรดกรีนกับเกรดกรีนพลัสนะคะเกรดกรีนกับเกรดกรีนพลัสเนี่ยเป็นสารเสริมประสิทธิภาพที่เรา นำเอาสารลดแรงตึงผิวของน้ำ3ชนิดมารวมกัน คือ สารตัวที่ 1 ช่วยในการที่จะทำให้เปียกใบได้ดี ตัวที่ 2 คือพาซึมเข้าใบได้ดี และตัวที่ 3 คือทำให้ผิวหน้าของใบนะแห้งได้เร็ว ลดการชะล้างของฝนนะคะเกรดกรีนกับเกรดกรีนพลัสมีคุณสมบัติเหมือนกันนะคะ คือเป็นสารที่เปียกใบซึมเข้าใบได้ดี ติดใบได้ดี เกรดกรีนมีความเข้มข้น 82% ส่วนเกรดกรีนพลัสมีความเข้มข้น 46% นะคะ เกรดกรีนก็จะอัตราการใช้ที่จะไม่สูงมากนัก เกรดกรีนนี้จะใช้ 3 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร หรือไม่ก็ 25 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร คือ 1 ฝานี้นะคะ ต่อน้ำ 200 ลิตร ส่วนเกรดกรีนพลัสเข้มข้นลดลง จะใช้ 5 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร หรือ 2 ฝากระป๋องนี้คือ 50 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตรค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวต่อไป เป็นแคลเซียมโบรอนนะคะ ในชื่อการค้าของ Giffarine เราจะใช้คำว่าโบโรแคล โดย หลักการใน เกษตรของประเทศไทย นิยมใช้แคลเซียมกับโบรอนควบคู่กัน เนื่องจากว่าในบางระยะของการเจริญเติบโตของต้นพืชเนี่ย แคลเซียมกับโบรอนทำหน้าที่ร่วมกันนะคะ ก็เลยกลายเป็นแคลเซียมโบรอนนะคะ แคลเซียมโบรอนของ Giffarine เนี่ยแคลเซียมเป็นแคลเซียมคีเลต แคลเซียมคีเลตนะคะ แล้วก็โบรอนเป็นโบรอนที่ละลายน้ำได้ 100% นะคะ ในสัดส่วน 9 ต่อ 2 9 ต่อ 2 นะคะ อันนี้เป็นตัวที่ต้องใช้ทุกครั้งในการเจริญเติบโตค่ะ เนื่องจากว่าการแตกยอดใหม่ แตกรากใหม่นะคะ แตกผลใหม่ ทุกๆครั้งที่มีเซลล์การเจริญเติบโตของพืชออกมาใหม่ จำเป็นจะต้องใช้แคลเซียมในการสร้างผนังเซลล์ และทุกๆระยะของการผสมเกสรก็ต้องใช้ทั้งแคลเซียมและโบรอน ส่วนการแตกรากหรือว่าการที่ลูกเล็กๆ เราก็ต้องใช้แคลเซียมในการขยายทำให้เปลือกและก็รากแข็งแรง สุดท้ายแคลเซียมโบรอนจะมีหน้าที่ช่วยโพแทสเซียมในการลำเลียงอาหาร โพแทสเซียมลำเลียงอาหารจากใบมาสู่หัวฝักผลและเมล็ด แคลเซียมโบรอนมีหน้าที่เข้าไปช่วยตรงนั้นด้วย จะเห็นว่าแคลเซียมโบรอนหรือโบโรแคลของเราใช้ทุกระยะการเจริญเติบโต จะเปรียบเสมือนกับว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องควบคู่ไปกับเกรดกรีนหรือเกรดกรีนพลัสเสมอ ส่วนตัวอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเกรดโกรแม็กซ์หรือว่าจะเป็นตัวอื่นๆตามมาจะเป็นระยะตามระยะการเจริญเติบโตนะคะ แคลเซียมโบรอนเป็นแคลเซียมคีเลตเพราะฉะนั้นอัตราการใช้จะไม่สูงนะคะ อัตราการใช้ของโบโลแคลนะคะ ในพืชทั่วๆไปเราจะใช้ 5-10 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรนะฉีดทุกๆ 7-10 วัน แล้วแต่ชนิดของพืช ในระยะที่มีโรคและแมลงระบาด อย่างเช่นมีเพลี้ยมีหนอนระบาด หรือว่าโรคเชื้อราระบาดปุ๊บเนี่ยเราสามารถจะใช้เพิ่มขึ้นมาได้เป็น 15 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรนะคะ อันนี้สามารถปรับใช้ได้เนื่องจากว่าจะลดการระบาดของโรคและแมลงได้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปนะคะคือเมกะซิงค์เมกะซิงค์นี่คือสังกะสีค่ะ สังกะสีคีเลต สังกะสีเป็นธาตุที่พืชต้องใช้ในปริมาณที่ไม่มาก นิดเดียวจริงๆนะคะ เราถึงอยู่ในรูปของคีเลต ซึ่งคีเลตจะเป็นตัวที่ซึมเข้าไปได้ดีนะคะ แล้วคีเลตสังเกตง่ายๆค่ะ เปอร์เซ็นต์ไม่สูง ความเข้มข้นไม่สูง แล้วก็อัตราการใช้ก็ไม่มากด้วยนะคะ สังกะสีมีหน้าที่อะไรนะคะ เราจะพูดถึงสังกะสี สังกะสีมีหน้าที่สำคัญง่ายๆ เอาจุดเด่นๆเลยนะคะ ตัวที่1ก็คือเป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นให้พืชทุกๆชนิด สร้างฮอร์โมนด้วยตัวของเขาเอง เขาต้องการฮอร์โมนประเภทไหน จะเป็นจิบเบอเรลลินออกซินตัวไหน เขาสามารถสร้างขึ้นเองในปริมาณที่พืชต้องใช้นะคะ เราจำเป็นจะฉีดสังกะสีเป็นระยะระยะ ตรงนี้อาการที่จะเห็นคือมันจะทำให้พุ่งยอดพุ่งช่อออกมานะคะ เพื่อที่ ขยายผลต่างๆ ตามระยะการเจริญเติบโตของพืช ถ้าเราต้องการให้มันพุ่งยอดในระยะที่เป็นเถาเลื้อยก็สังกะสีก็จะสร้างฮอร์โมนทำให้พุ่งยอดออกมานะคะ ตรงนี้เราจะใช้เป็นระยะระยะค่ะ อีกอันนึงนะคะ สังกะสีเป็นตัวที่ช่วยลดการเกิดโรคที่เกิดมากที่สุดในพืชตระกูลส้มคือโรคใบแก้วนะคะ โรคใบแก้วเนี่ยจะเป็นโรคที่ใบออกมาใบใหญ่ แต่ว่ามีส่วนที่เหลืองปนเขียวเกิดขึ้นในยอดอ่อนนะคะ อันนี้คนที่ปลูกส้มจะรู้ดีนะคะว่าโรคใบแก้วมักจะมีเสมอ และสังกะสีจะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยในการลดการเกิดโรคใบแก้วได้ อัตราการใช้ของเมกะซิงค์หรือสังกะสีตัวนี้ เราจะใช้เพียง 5 กรัม 5 กรัมนะคะ 5 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรเท่านั้น ไม่มีการเพิ่ม ไม่มีการลดค่ะ 5 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรนะคะ ผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งก็คือ Bright Green นะคะ Bright Green ตัวนี้คือแมงกานีส แมงกานีสก็เป็นธาตุเสริมเหมือนกัน ต้องการในปริมาณที่ไม่มาก และก็ขาดไม่ได้ แมงกานีสตัวนี้มีความเข้มข้น 5% เป็นคีเลตค่ะนะคะ Bright Green เนี่ยมีหน้าที่อะไร หน้าที่พูดง่ายๆก็คือสั้นๆว่า ช่วยยืดอายุใบ แล้วช่วยให้ใบสร้างแป้งสร้างน้ำตาลเพิ่มมากขึ้น เราจะใช้แนะนำให้ใช้ตอนที่ผลไม้ติดลูกเล็กๆ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งยิ่งผลไม้ไหนที่ติดลูกมากๆ ก็จะต้องจำเป็นจะต้องใช้เพื่อยืดอายุใบและให้ใบสร้างแป้ง สร้างน้ำตาลสร้างอาหารมาให้ลูกหรือว่าผลไม้นั้นจะได้มีขนาดเท่าๆกันไม่แตกไซส์นะคะไบรท์กรีนจะแนะนำให้ใช้ตอนที่ติดลูกเล็กๆ อย่างลำไยพอเป็นหัวไม้ขีดไฟ ก็จะใช้ไบรท์กรีนได้ประมาณสัก 2-3 เดือน เพื่อที่จะให้ใบมีอายุยาวขึ้น และให้ใบสามารถสร้างอาหารในปริมาณที่มากขึ้น ในการที่จะส่งไปเลี้ยงลูกต่างๆ โดยที่ทำให้ขนาดของลูกไม่แตกต่างกันมากนักนะคะไบรท์กรีนตัวนี้เราจะใช้ในอัตรา 3-5 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรค่ะ ไม่ได้เยอะเลย ใช้ 3-5 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร จะมีประสิทธิภาพสูง เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นคีเลตที่แท้จริงค่ะ ค่ะ สูตรต่อไปนะคะ คือสูตรตัวหลังสูง หรือสูตร 6 20 30 ตัวนี้เป็นปุ๋ยที่ใช้ท้ายสุดค่ะ เป็นปุ๋ยที่ให้น้ำหนักเพิ่มรสชาติเพิ่มสีสันให้ตรงตามพันธุ์นะคะ ถ้าเป็นพวกพืชเถาเลื้อย เราจะลงหัวหรือพืชจะลงหัว หรือพืชที่ให้ผลผลิตแล้วเนี่ยเราจะใช้ตอนท้ายสุดค่ะ ถ้าเป็นพวกมันสำปะหลัง หรือมันฝรั่ง เราจะเริ่มให้ตอนที่เริ่มสะสมแป้งในหัวนะคะ แต่ถ้าเป็นพวกผลไม้ ไม้ผลลำไยส้ม หรือทุเรียนต่างๆเนี่ยเราจะใช้เดือนสุดท้ายก่อนที่จะเก็บเกี่ยว เพราะว่าจะได้ให้ได้รสชาติได้สีสัน และทำให้พืชแก่เร็วขึ้นค่ะ อัตราการใช้ก็คล้ายๆกันนะคะ ถ้าเป็นพวกพืชที่ต้องการได้น้ำหนัก ต้องการได้รสชาติที่ตรงตามพันธุ์ เราจะใช้ 1 กิโลกรัมต่อน้ำ 200 ลิตรค่ะ มันสำปะหลังเราจะฉีดประมาณเดือนละครั้ง ถ้าเป็นมันฝรั่งเราจะฉีดทุกๆ 7-10 วัน เพื่อที่จะได้เพิ่มน้ำหนัก แล้วได้หัวที่มีเปอร์เซ็นต์แป้งที่สูง ส่วนพวกไม้ผลต่างๆ จะได้รสชาติตรงตามพันธุ์ ถ้าเป็นลำไยจะหวาน ส้มจะหวาน แต่ถ้าเป็นมะนาวก็เปรี้ยวนะคะ
ฟังกันมาตั้งนานตั้งแต่ต้นจนจบก็คงทราบกันแล้วนะครับว่าจะปลูกมันฝรั่งกันอย่างไร จึงจะได้ผลผลิตที่ดี และขยายงานแบบไหน จึงจะได้ทั้งยอดได้ทั้งคน กลับบ้านไปเย็นนี้ก็วางแผนขยายงานด้วยผลิตภัณฑ์การเกษตรได้เลยนะครับ